สวัสดีเพื่อนๆและ FC ทุกท่านนะครับ Grid Tie Inverter 1,000 วัตต์นะครับ ตัวนี้อาการ เสียก็คือ Error ไม่รันนะครับ ก็ Grid Tie ตัวนี้ลูกค้าอยู่ในเขตพื้นที่จังหวัดระยองนะครับ ก็เอามาซ่อมด้วยตัวเอง นะครับ ลูกค้าน่าจะถอดดูแล้วแหละ เพราะว่า หลอดไฟ2หลอดจมอยู่ข้างในนะก็น่าจะถอดดูแล้วว่ามันเป็นอะไรนะครับ เดี๋ยวเรา มาแกะดูกันนะครับ ว่ามันเสียตรงจุดไหนนะครับ อาการ error ไม่รัน นะครับ ครับก็จากการตรวจเช็คเบื้องต้นนะครับ มอสเฟตทางฝั่ง AC ไม่ช็อตนะครับแล้วก็ฟิวก็ไม่ขาด แต่ลูกค้าแจ้งว่าไม่ run นะครับ ก็ผมก็ยังไม่ได้ลองเดี๋ยวผมจะลองทดสอบจ่ายไฟ แล้วทดลอง on สวิตช์ดูนะครับว่า มัน ไม่ run ตามที่ลูกค้าบอกหรือเปล่านะครับ ก็เบื้องต้นเช็คสัญญาณที่ตัว MOSFET ก็ปกติทั้ง4ตัวนะครับเดี๋ยวลองจ่ายไฟ ทดสอบดูนะฮะ นะครับตอนนี้จ่าย DC กับ AC เข้าไปที่วงจรแล้วนะครับเข้าไปที่ตัว grid tie แล้วนะครับเดี๋ยวผมจะลอง on switch ดูนะครับว่ามันจะ run ได้หรือเปล่านะครับ ครับมันมีอาการ Error นะครับไม่ run AC จ่ายแล้ว DC จ่ายแล้วแต่ไม่ run นะครับ Error ขึ้นไฟสีแดง นะครับอาการ Error แล้วไม่ run ในกรณีที่ MOSFET ไม่ช็อตฟิวไม่ขาดนะครับ มีได้เป็นได้อยู่2กรณีนะครับเท่าที่เคยซ่อมมานะครับกรณีแรกก็คือ ในส่วนของวงจรตรวจจับแรงดัน DC นะครับ ทำงานผิดพลาดก็คือ มันตรวจจับแรงดันได้สูงกว่าปกติคือวงจรมันมีปัญหานะครับ ก็ ถ้าเป็นอย่างเงี้ยถ้าเราลดแรงดันลงไปเนี่ยมันอาจจะทำงานเดี๋ยวจะลองลดไฟลงไปนะครับดูว่ามันทำงานหรือเปล่า นะครับตอนนี้ผมลดแรงดันเหลือที่32โวลต์นะครับ ตัว grid tie inverter ก็ยังไม่ run นะครับแสดงว่า วงจรตรวจจับแรงดัน DC ไม่มีปัญหานะครับ ก็ปรับแรงดันกลับขึ้นมาที่เดิมที่42โวลต์นะฮะ นะครับ อีกกรณีหนึ่งนะครับก็เป็นในส่วนของ วงจรตรวจจับ แรงดันทาง AC นะครับ ก็ คาดว่านะครับน่าจะมีปัญหาในส่วนนี้นะฮะเพราะว่าในส่วนของ DC ไม่ใช่ก็น่าจะเป็นส่วนนี้นะครับมันจะมี วงจรตรวจจับอยู่ตรงนี้นะฮะเดี๋ยวผมปิดก่อนแล้วกันนะครับ ปิดชักปลั๊กก่อนเพื่อความปลอดภัยนะครับ นะครับมันก็จะมีในส่วนนี้นะครับ มืดหรือเปล่า มันจะมีตัวต้านทาน2ตัวนะครับ ที่ เอาแรงดัน AC เนี่ยนะครับเข้าไปตรวจสอบ ว่าแรงดันอยู่ในช่วง ที่กำหนดหรือไม่นะครับ ถ้า แรงดัน ต่ำกว่า ช่วงที่กำหนดหรือว่าสูงกว่านะครับวงจรก็จะไม่ทำงานนะครับก็จะมีอยู่2ตัวอีกตัวหนึ่งน่าจะตรวจสอบความถี่หรือเปล่าไม่มั่นใจนะฮะมี2ตัว เท่าที่เคยซ่อมมา ก่อนหน้านั้นนะครับจะเป็น R ตัวเนี้ยนะฮะยืดค่าแต่ว่า grid tie ตัวนี้ผมก็ไม่มั่นใจว่ามันใช่หรือเปล่าเพราะว่ายังไม่ได้วัดนะครับ เดี๋ยวผมจะลองใช้มิเตอร์วัดค่าความต้านทานดูนะครับว่า เจ้า R ตัวนี้มันยืดค่าหรือเปล่านะครับ ถ้า R ตัวนี้มันยืดค่านะครับแรงดัน AC ที่ป้อนกลับไปตรวจเช็คที่ MCU มันก็จะไม่ถึงกำหนดนะฮะเมื่อมันไม่ถึงกำหนด grid tie ก็จะไม่รันนะครับ ครับผมเช็คค่า ตัวต้านทานในวงจรตรวจสอบแรงดัน AC แล้วนะครับ มันไม่ขาดแล้วก็ไม่ยืดค่านะฮะปกติดี นะครับก็แสดงว่าไม่เกี่ยวกับส่วนนั้นแล้วนะฮะที่ไม่รัน นะครับเดี๋ยวต้องรื้อบอร์ดออกมาดูนะครับผมไม่มั่นใจว่ามัน มดมันไปช็อตลายวงจรลายปริ้นข้างล่างหรือเปล่าเพราะว่าตัว grid tie มดค่อนข้างเยอะเลยทีเดียวนะครับ นี่นะครับมดทั้งนั้นเลยนะฮะปิวออกมาด้านนอกด้วยนะครับ เดี๋ยวถอดบอร์ดออกมาดูกันนะครับ อาจจะเป็นมดไปทำลายปริ้นด้านล่างช็อตขาดก็ได้อันนี้เดาเอานะฮะเดี๋ยวลองถอดดูก่อนนะครับ ครับถอด ตัวบอร์ดออกมาเช็คแล้วนะฮะด้านใต้ลายปริ้นก็ไม่มี ส่วนใดเสียหายนะครับปกติดี นะครับผมก็ได้ทำการตรวจเช็คในส่วนของ วงจร ตรวจสอบแรงดันใหม่อีกครั้งหนึ่งนะครับ ในส่วนตรงนี้นะครับจะเป็นของ วงจรตรวจสอบแรงดันของฝั่ง AC นะครับของฝั่งไฟบ้านนะครับ ส่วนตรงนี้นะฮะ ในกลุ่มนี้นะครับ ในกลุ่มนี้จะตรวจสอบแรงดัน ทางฝั่ง DC นะครับหรือว่าจากไฟจากแผงโซลาร์เซลล์นะครับมีอุปกรณ์อยู่ 4-5 ตัวนี่นะครับ จากการตรวจเช็คนะครับก็มีตัวต้านทานอยู่ตัวหนึ่งก็คือตัวนี้นะครับผมถอดออกไปแล้วนะครับ มันยืดค่านะครับ ตัวนี้นะครับ ก็คือ ตัวต้านทานตัวนี้นะฮะรหัสที่ตัวมันก็คือ33903นะฮะ นะครับกล้องมันอาจจะโฟกัสไม่ชัดนะฮะ3903ก็คือค่าความต้านทานที่390 K โอห์มนะครับหรือว่า390กิโลโอห์ม นะครับ ก็จากการวัดนะฮะวัดได้อยู่ที่448กิโลโอห์มนะครับก็คือยืดค่าไปเยอะพอสมควร นะเดี๋ยวผมจะวัดให้ดูนะครับ นี่นะครับ ค่าความต้านทานที่วัดได้ก็คือ 0.448 เมกะโอห์มก็คือ448กิโลโอห์มนะครับ แต่ค่าความต้านทานของมันก็คือ390นะฮะ วัดได้448ก็เลยเป็น ตัวที่น่าสงสัยนะครับ ว่า สาเหตุที่มันไม่รัน จะเป็นเพราะว่า ตัวต้านทานตัวนี้ยืดค่าหรือเปล่านะครับเพราะว่ามันเป็นในส่วนของวงจรตรวจสอบแรงดัน DC นะครับก็เดี๋ยวผมจะจัดการหามาเปลี่ยนนะครับ ก็เดี๋ยวเปลี่ยนแล้วเดี๋ยวเราจะมาทดลองกันดูอีกทีหนึ่งว่า สาเหตุที่มันไม่รันใช่ ตัวต้านทานตัวนี้ยืดค่าหรือไม่นะครับ ครับตอนนี้ผมก็ได้ ทำการเปลี่ยนตัวต้านทาน ในวงจรตรวจสอบแรงดัน DC เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับแต่ว่า ตัวต้านทานค่า ตรงๆผมไม่มีนะครับค่า390 K โอห์มไม่มี นะครับก็เลยใช้ตัวต้านทาน2ตัวมาอนุกรมกัน เพื่อให้ได้ค่าความต้านทานที่390 K โอห์มนะครับ ตัวนี้นะครับผมอนุกรมกัน2ตัวนะครับ ครับเดี๋ยวเรามาทดสอบกันนะครับว่า เปลี่ยนตัวต้านทานใน วงจรตรวจสอบแรงดัน DC แล้ว grid tie จะรันได้หรือยังนะครับ วงจรตรงเนี้ยนะฮะมันทำหน้าที่ในการตรวจสอบแรงดัน ของแผงโซลาร์เซลล์นะครับในกรณีที่แผงแรงดันเกิน 45 โวลต์นะครับมันก็จะตัดการทำงานนะครับ หรือว่าแผงแรงดันต่ำกว่า 22 โวลต์นะครับ มันก็จะตัดการทำงานนะครับก็คือวงจรในชุดนี้เลย นะครับก็ อาการ error ไม่รันนะครับ ถ้า MOSFET ไม่ช็อตนะครับ MOSFET ไม่ช็อตฟิวส์ไม่ขาด ก็ให้เพื่อนๆนะฮะตรวจสอบใน ชุดนี้นะครับ DC และ AC นะครับตัวต้านทานมีไม่กี่ตัวนะครับก็ต้องลองวัดดู นะครับวัดดูว่าตัวไหนมันยืดค่าหรือเปล่านะฮะ ก็เดี๋ยวลองดูก่อนว่า ไอตัวที่ผมเปลี่ยนเนี่ยที่มันยืดค่าเนี่ยนะครับมันจะใช่ตัวนี้หรือเปล่า แต่ว่าถ้าผมประเมินไม่ผิดก็น่าจะเป็นตัวนี้แหละที่มีปัญหานะครับที่ทำให้มันไม่รัน นะครับตอนนี้จ่าย ไฟ DC เข้าไปนะครับผมเปิดสวิตช์ค้างไว้นะครับมันเลย ทำงานเลยแต่ว่ายังไม่ได้จ่าย AC นะครับเดี๋ยวผมจะจ่าย AC เข้าในวงจรนะครับ ตอนนี้เสียบสายไฟ AC แล้วนะครับ on breaker นะครับ อันนี้มีไฟ AC เข้ามาใน วงจรแล้วนะครับแล้วก็ DC นะครับ อ๋อ DC สูงไปนิดนึงนะฮะเดี๋ยวปรับลง นะครับอยู่ที่ประมาณ42โวลต์นะฮะ42โวลต์กว่า เท่าๆกับแผงโซลาร์เซลล์นะครับแผงโซลาร์เซลล์300วัตต์ขึ้นไปก็ มีแรงดันประมาณนี้นะฮะ42โวลต์45โวลต์ นะครับ ทีนี้เดี๋ยวจะ on สวิตช์ดูนะครับว่ามันจะ run ได้หรือเปล่านะครับ ครับ run ได้แล้วนะครับ ก็ หลังจากที่เปลี่ยนตัวต้านทาน ในวงจร ตรวจสอบ แรงดัน DC นะครับ ตัวต้านทาน ยืดค่าออกไปนะฮะค่า390โอห์มนะครับยืดออกไปเป็น448โอห์มตัวนี้นะครับ ตอนนี้ grid tie สามารถ run ได้แล้วนะครับ ก็มีการดึงกระแสไปผลิตไฟแล้วนะฮะอันนี้เป็นกระแสทาง DC นะครับก็อยู่ที่ประมาณไม่เกิน3แอมป์นะครับเพราะผม limit ตัว switching ไว้แค่3แอมป์นะครับ ก็ตอนนี้เริ่มดึงนะฮะ นี่นะครับ ก็จากที่ผมคาดการเอาไว้ ตั้งแต่ต้นนะฮะที่บอกว่า MOSFET ไม่ช็อตนะครับฟิวส์ไม่ขาดก็น่าจะเป็นในส่วนของตรวจสอบแรงดัน อาจจะเป็น DC หรือ AC นะครับที่เท่าที่คาดการเอาไว้ก็สรุปว่ามันเป็นในส่วนของ DC นะครับ ในส่วนของ DC ชุดตรวจสอบแรงดัน DC นะครับ ก็เป็นอีกหนึ่งแนวทางนะครับสำหรับเพื่อนสมาชิกที่จะซ่อม grid tie inverter นะครับในกรณีที่มันไม่ run นะครับขึ้นไฟแดง error นะครับ MOSFET ไม่ช็อตฟิวส์ไม่ขาดก็มาตรวจสอบในส่วนนี้เลยนะครับ ทีนี้เดี๋ยวผมจะทดสอบดูหน่อยนึงว่า วงจรตรวจสอบแรงดัน DC มันปกติหรือเปล่านะครับ เดี๋ยวผมจะปรับ ตัวแรงดันขึ้นไปที่ประมาณสัก 45 โวลต์นะฮะดูว่ามันจะตัดการทำงานหรือเปล่านะครับ แต่ว่าเดี๋ยวต้องรอช่วงจังหวะที่มันไม่ดึง เดี๋ยวปิดก่อนนะครับเพราะว่าตอนนี้มันดึง เดี๋ยวไม่ต้องปิดก็ได้นะฮะ เดี๋ยวรอช่วงแรงดันมันกลับขึ้นมาก่อนนะครับเดี๋ยวเราจะปรับขึ้นไป ตอนนี้ยังรันอยู่นะครับ อ๋อแรงดัน ตอนนี้ผมปรับขึ้นไป49โวลต์ นะฮะเห็นไหมฮะ error แล้วครับไม่รันแล้วครับตอนนี้แรงดันเกินนะครับเพราะว่า Grid Tie Inverter ตัวนี้มันรับได้ที่45โวลต์นะครับ อันนี้ผมปรับไปที่49โวลต์ error ไม่รันแล้วนะครับ ก็อันนี้วงจรตรวจสอบแรงดัน DC ตรวจเจอว่าแรงดันเกินนะครับ เดี๋ยวผมจะปรับกลับลงมานะครับที่ ปรับกลับลงมาจนกว่ามันจะทำงานนะครับตัวว่ามันจะทำงานที่แรงดันเท่าไหร่นะครับ ตอนนี้46นะฮะยังไม่ทำงานนะครับ ทำงานอยู่ที่ประมาณ 45.5 นะครับ ก็คือกลับมาทำงานถ้าเกินนี้ไป error นะครับ ตอนนี้แรงดันประมาณ 45.5 นะครับที่ วงจรจะกลับมาทำงานอีกครั้งหนึ่ง นะครับเดี๋ยวผมจะลองลดแรงดันลงไปนะครับว่า แรงดันต่ำสุดที่มันจะทำงานได้อยู่ที่กี่โวลต์นะครับ อันนี้ยังรันอยู่นะครับ แรงดันเหลือ26โวลต์นะฮะ เดี๋ยวผมลดไปเรื่อยๆนะครับดูว่าจะตัดที่กี่โวลต์นะครับตามสเปคเขา22โวลต์นะครับ ยังไม่ตัดนะครับ ตัดแล้วครับ อ๋อยังไม่ตัดนะฮะมันแค่ตัด แต่ลองลดไปอีกนะครับ ประมาณ21ตอนนี้ 21.5 นะครับ กิจทายตัดการทำงานไปแล้วนะฮะเดี๋ยวลองปรับขึ้นไปว่ามันจะทำงานที่เท่าไหร่นะครับ ทำงานที่ 22 โวลต์นะครับ เริ่มรันที่ 22 โวลต์นะครับ แล้วก็ตัดการทำงานที่ 46.5 นะครับ เกิน 46.5 ตัดการทำงานนะครับ ต่ำกว่า 21.5 ก็ตัดการทำงานนะครับ นะครับก็ สรุปนะครับ Grid Tie Inverter ตัวนี้อาการ Error ไม่รันนะครับ เป็นที่ ตัวต้านทานในวงจรตรวจสอบแรงดัน DC ยืดค่านะครับ ก็เปลี่ยนตัวต้านทาน ก็กลับมารันได้ปกตินะครับ ก็โอเคครับ สำหรับคลิป นี้ก็คงต้องจบไว้เพียงเท่านี้นะครับ เดี๋ยวผมประกอบ ก็ ในวงจรส่วนอื่นไม่มีส่วนใดเสียหายนะฮะก็ตอนนี้ Grid Tie สามารถรันได้แล้วนะครับ ก็คงจะปกตินะฮะก็เดี๋ยว ก็ประกอบและส่งงานลูกค้าได้นะครับ ลูกค้าอยู่ในเขตพื้นที่จังหวัดระยองนะครับ ก็เอาไปทดลอง ใช้งานดูนะครับ มีปัญหาก็สามารถวิ่งมาหาผมได้ไม่ยากนะฮะไม่เหมือนลูกค้าทางต่างจังหวัดนะครับ ก็ต้องเช็คให้ดีก่อนนะครับ อันนี้ลูกค้าเขาบอกว่าเสร็จก็ให้บอกเขาเลยนะฮะก็วิ่งมาเอานะครับ แต่ว่าถ้าเป็นของลูกค้าต่างจังหวัดที่ส่งมานะฮะผมก็จะเทสอย่างละเอียดเลยนะครับ ก็ทดสอบรัน เป็นอย่างน้อยๆนะฮะ 4-5 ชั่วโมงนะครับ ก็ถึงจะส่งงานนะครับ แต่ว่าลูกค้าในพื้นที่ก็ บางทีก็ทดสอบแค่ว่ามันรันได้แล้วก็ให้ลูกค้าไปทดลองรันจริงเลย ถ้ามีปัญหาก็ให้เอากลับมานะครับ ก็โอเคนะฮะสำหรับคลิปนี้คงต้องจบไว้เพียงเท่านี้นะครับ ถ้า ส่วนหนึ่งส่วนใดในคลิปในเนื้อหา นะครับ ผิดพลาดไปก็ต้องขออภัยเพื่อนๆณโอกาสนี้ด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ